สวัสดีค่ะ พาเที่ยวเมืองล่าเสี้ยวนะคะ ตอนเช้าค่ะ เขาจะให้รถวิ่งนะคะ ก็เลยรถที่มาจากทางรถ ส่วนวันนี้นะคะ จะพาหนุ่ยนุ้ยไปกินข้าวซอยข้าวซอยที่ร้านประจำนะคะ ที่เราเคยอยู่ค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในเมืองล่าเสี้ยวนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มีใหม่ มีใหม่ด้วย มาซื้อ อ่า นี่ก็บรรยากาศแถวๆในเมืองรถเยอะคนเยอะเลยนะคะ ใกล้จะถึงวัดมันซูหรือว่าจ้องมันซูที่ผู้อพยพจากสงครามมาอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ ก็เยอะอยู่ ก็ยังเยอะอยู่นะคะ บางคนก็ยังไม่กลับกันค่ะ เพราะเมื่อวานไปซื้อไม้มานะคะ วันนี้ก็เลย ลองใช้ดู ใกล้จะถึงทางเข้าในร้านที่เราจะไปทานนะคะ ก็จะมีข้าวซอยหลายๆอย่างนะคะ ตอนเช้าจะไม่มีคนขายของค่ะ ตรงนี้ เมื่อวานฝนตกนะคะ กลางซอยเลยล่ะ ปกติจะไม่ได้ไปซอยนี้นะคะ วันนี้ก็ไปอีกซอยหนึ่งค่ะ เพราะว่าข้ามถนนยากนะคะ ซอยไหนอะไรอะณตอนนี้ก็มีคนกลับมาอยู่กันเยอะแล้วนะคะ ก็ที่นี่ก็คนคึกคักเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม เหมือนที่แสนวีก็มากัน มากันเยอะแล้วนะคะ แต่ก็คงไม่ครบนะคะ บางคนก็ไปเช่าอยู่ข้างนอก เอ่อ ที่นี่เขาจะไม่ได้เช่าเป็นเดือนเดือนนะคะ เขาจะเช่าเป็นรายหกเดือน สามเดือน หนึ่งปีประมาณนี้นะคะ ก็ ก็ต้องอยู่นะคะ เพราะว่าจ่ายเงินไปแล้วนะคะ บางคนก็อยากกลับก็ยังกลับไม่ได้นะคะ นี่ก็พาเที่ยวในเมืองล่าเสี้ยวนะคะ ในซอกซอยนะคะ ซอกซอย จะมีร้าน ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ร้านข้าวซอย มีเยอะเลยค่ะ โอเค ใกล้จะถึงแล้วนะคะ มาฝั่งนี้ก็จะมาถึงที่วัดก่อนค่ะ ที่วัดก่อนแล้วก็ ต้องเลี้ยว เลี้ยวซ้ายนะคะ ที่นั่น คนเยอะนะคะ เพราะว่า ราคาไม่ค่อยแพงนะคะ เมื่อก่อน เรามาทานน่าจะประมาณ สองพัน จัตนะคะ ก็สอง ยี่สิบบาทค่ะ แต่ตอนนี้ก็คงขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าหลายๆอย่างก็แพงขึ้นนะคะ แพงขึ้นก็ เดี๋ยวลองไปดูนะคะว่าราคาจะขึ้นเท่าไหร่ แต่เมื่อวานนุชไปซื้ออาจอนะคะ ก็คือผักผักทุกอย่างทอดนะคะ เขายังขายเหมือนเดิมนะคะ เขาบอกว่าของมันแพง แต่ก็ยังขายเหมือนเดิมนะคะ อ๋อ พูดผิดนะคะ ต้องเลี้ยวขวานะคะ เราเลยมาแล้วนะคะ เลี้ยวขวา ใกล้จะถึงแล้วนะคะ วันนี้คงไม่ปิด คงไม่ปิด คงไม่ปิด ไม่เห็นมีรถจอดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าปิดไหม เอาไม่ปิดค่ะ ร้านนี้เลย ค่ะ โอเค นุ้ยา
อ้อ
หนูนุ้ยมาหลีกันเลยแน่
แฮปปี้爸爸。
ป๊าป๊า หนูนุ้ยใครหันป๊าป๊าฮะ
还有一个。
อ๋อ มาค่ะค่ะอันเมยอนเนี่ยอันเมยอนเนี่ยป้อมปันแม่ม ตอนนี้ยังประมาณ ประมาณ แปดโมงเช้านะคะ ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ <laughs> เดินตามไฟนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ อ๋อค่ะ อุ๊บ sorry ป๊าป๊าไม่ไหน อ๋อนั่นก่ะ ก็ก็ให้สาธุลูก ก็ก็สาธุลูกก็ก็ วัดที่นี่กว้างนะคะ ก็เลยรองรับ ผู้อพยพได้เยอะนะคะ <laughs> กลมเกลือค่ะเนาะ